ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ อ้าวก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ส่งท้าย <laughs> ปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้พ่อแต้มก็ได้พามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่2 มกราคม 69 ลาวพัฒนาออก 253 626 ครับเลขล่างก็ออก36เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังใดพี่น้องเลขรัฐบาลไทยเฮาออก06 16เลขลาวมาออก26 36โอ้พี่น้อง แต่ป่านนั้นก็ยังมีผู้ถือผู้เข้าอยู่ได้พี่น้อง ของพ่อช่างคมนี่ก็เข้าอยู่ได้พี่น้องเด้อแต่ว่าพ่อมันเน้นผิดซื่อๆเน้นผิดตัว นะครับ นี่นะครับ วันศุกร์ที่2 มกราคม 2569 ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นที่7มา6เนาะพี่น้อง ครับ012เลขไทยแมนเบิดเลยพี่น้องเอ้ย6061 <laughs> ครับเลขเล่ากับ62ครับเลขออก26เนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวกลับ เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าอยู่เด้อพี่น้องเนาะ ครับ ออก626เนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง 7 กับ 8นะครับ ครับ7กับ8เน้นที่8นะครับ ครับเลขติด1 2 3นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง71 72 73นะครับ81 82 83นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง ครับ 81 82 481 671นะครับ ครับการเบิ้ล7788นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่ 5 มกราคม 2569 ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 เน้นที่ 8 ครับเลขติดเลขวิ่งกัน 1 2 3 นะพี่น้องเนาะ ครับ 71 72 73 81 82 83 ครับงวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เขาได้พี่น้องเด้อเขาตัวที่บ่เน้น เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมมักตัวใดกับพิจารณาเบิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็เจเบิ่งก็นะพี่น้องเด้อ นี่นะครับตำลาวช่างคมวิ่ง 7 กับ 8 เน้นที่ 8 บนล่าง 71 โอ้เน้น 71 ตัวนึงนะพี่น้องเด้อพ่อแต้มลืม นะครับ นี่ครับเน้น 71 81 82 481 ตัวเน้น 671 เบิ้ล 77 88 นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิงไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม